สวัสดีครับ บ้านมุงพระเครื่องนะครับ เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่สามสิบสามนะครับ อี พี ที่สามสิบสาม ติดต่อแอดไลน์เบอร์โทร กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ สองร้อยบาททุกรายการมีเก็บเงินปลายทางนะ เรามาเริ่มกันรายการที่หนึ่งเลยใน อี พี ที่สามสิบสามนะ พระลีลาถ้ำหีบนะ นี่ข้างเม็ดนะครับ มีรักมีอะไรนะ พวกรักพวกอะไรนี่ต้องได้อายุนะก็ถึงจะขึ้นนะครับ เราจะไปวานหรือเราจะไปจ้างเขามาขึ้นไม่ได้นะ เขาไม่มาหรอก ตะกรุดทองแดงนะครับ ม้วนสามรอบ ความยาวอยู่ประมาณสามนิ้วนะ เป็นทองแดงเลย ไม่ทราบชื่อนะครับ หมายเลขสาม เป็นแหวนตะกร้อนะครับ สภาพใช้มา เยอะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ท้องวงไม่ขาด น่าจะเป็นหลวงพ่อขวัญพิจิตรนะ รายการที่สี่ เป็นเหรียญพัดยศหลวงพ่อทองดำวัดท่าทองนะครับ วัดท่าทองอุตรดิตถ์นะ ก็ไหลทองสวยๆเลยนี่เจ้าของเน็บอยู่เลย มีต่อโค้ดด้านข้างนะครับ หมายเลขที่ห้าเป็นเหรียญกลมนะ เหรียญกลมหลวงพ่อเงิน หลังเป็นช้างนะครับ ออกจังหวัดประจวบนะ เป็นเหรียญกลมไม่มีหูนะครับ ไม่ได้ขาดไปนะ ไม่มีหู หมายเลขที่หก เหรียญในหลวงกระไหลทองนะครับ หลังเก้ารัชกาล เหรียญสวยๆเลยนะ เหรียญสวยๆเลยนะครับ เหรียญที่เจ็ด เหรียญหลวงปู่แขกนะ แห่งวัดบางระกำนะครับ วัดสุนทรประดิษฐ์ วัดที่สร้างสิ่งป้อนเหยื่อนะครับ บางระกำ หมายเลขที่แปด เหรียญกลมหลวงปู่แหวนนะ สุจินโนนะครับ มีต่อโคกด้านหลังปากเลยนี่นี่นี่ เหรียญกลมหลวงปู่แหวนนะ พร้อมใช้เลย หมายเลขที่เก้า เป็นเขาเรียกขุนแผนทรงไก่นะครับ เขาเล่นกันเป็นเจ้าคุณไอ้นี่หลวงพ่อกวยนะครับ พูดผิดอยู่เรื่อย นี่ตบปากไปที ตบจนปากบวมไปหมดแล้วครับนี่ผิดทั้งวัน นี่ สายลิกา อยู่ในน้ำมันนะครับ เป็นไม้นะ เลี่ยมพลาสติกอยู่ในน้ำมัน ไม่ทราบที่นะครับ หมายเลขสิบ หมายเลขสิบเอ็ด เป็นสาลิกาเหมือนกันนะครับ ไม้ <coughs> โทษครับ อยู่ในสีผึ้งนะครับ เลี่ยมพลาสติกมาเหมือนกัน ตัวค่อนข้างโตนิดนึงนะ หมายเลขสิบสอง เป็นพระพุทธทรงเครื่องนะ ไม่ทราบชื่อนะครับ สวยงาม เป็นเนื้อโลหะ หมายเลขสิบสาม เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ ลงยา เป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับ ไม่ใช่เงิน หมายเลขสิบสี่ พระนางพญานะครับ เป็นพระนางพญา หมายเลขสิบห้า ก็เป็น พระนางพญานะครับ ตัดตอกนะ นี่ เนื้อหาสวยงามนะครับ ครบนะครับ สิบห้า รายการ สนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทร เป็นกำลังใจให้กันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ นี่เลย ขอบพระคุณลูกค้าใจบุญครับ